พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มานาอีกแล้วเนาะ สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย แม่ตู้ลาวปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย <coughs> วาสนามานาอีกคือเก่ามื้อนี้ เพิ่นมาปั่นแล้วบ่ได้ไร
วาสนา วาสนา
บ่เกิบลูกเฮียซะ <laughs> หาอยู่ฮ้านว่าเวียดผู้เมื่อกี้นี่ ใช่เหรอวะ คือยังบ่เห็นอยู่เหรอ จะเจือนะ กล้วยให้ลูกนั่งว่ากันนั่งแข้งเจ้าของนะ ฮึบ ฮึบ โอ้ โย่ โย่ ตบมือ โอ้ย มันสิตกแหละ เฮ็ดตบมือเสย มาเอ้ย น่ะ เพิ่นปั่นแล้ว แล้วจักบัด
ไป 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 ไปไส
รถเพิ่นลงมา แต่งานเพิ่นจะแล้วแล้ว ว้า คักบ่ลูก คักบ่ขี่บ่าพ่อบุญนะ ฮะ โอ้ อีพ่อทางถึงกัน อีน่ะเลิศบ่โจม ขี่ไปใส่ลักนั่น โอ้ เพิ่นฮ้องอ้ายเพิ่น
โอ้ บ่ ฮะ โอ้ ลูก
เมือเฮือนเมือซานแน่สิหรอก
ฮะ
บอกมันแน่ไป หมวกไผเหีย แม่ตู้เจ้า
ควันบ่ สิบ่ควันบ่ รถมาปั่นเลยเนาะ เริ่มลุกเริ่มจะกล้า
<laughs> รุดแน่ติ
แต่มาเที่ยงกับเบิดที่จำนั่นน้ำมันน่ะ
ทางมือรถ
ฮะ ผีว่าให้นะ ผีให้มีคนให้บ่
เด้อ
ย่านยัง
หากนมาฮอดบ่ เพื่อนเอากระสอบยังเคยใส่สีชมบ่ นั่นก็ชื่อมาสีชม
บ่เห็นโตเลยบ่ย่านเนาะ
ได้เบิ่งเนาะ
ทางนี้เขาเจ้าเลยฟัง เออใส่สีชมอยู่ อย่าเปลี่ยนนะ
แน่เลยลูกแน่ หมาบ่หมาบ่ มึงมึงมึง
เอาสี่กระแลกระแลอยากได้ยังนะ
หาก็ได้สอบเดียวบ่
ยังแปลงอยู่เลย ดงข้าเจ้าใช่ไหมที่ <laughs> แข็งไง
เนาะมันกินแล้ว เอาละ
เฒ่าแก่ก็ไปเฮ็ดน้ำกันโลดนี่เนาะ ก็เฒ่าแก่นั่งถ่ายเพื่อนแล้ว
ไปลูกชายลูกชายงัว
เออ
เฮ็ดลังลงเองบ่ หมากลงกัน ลงกัน
ลมบ่ เป็นแต่อยู่แล้วก็วัดเทียงเนาะ
เป็นอยู่หรอก
<laughs>
บอกมาไว้มา
เต้ากงมะเขือไปจุ
เราอ้วนมันไถบ่าไถไถไถ บ่อยากอยู่นำแม่ตู้นะ
มันยังเข้าแท้นี่
อยากอยู่นำแม่ตู้นะ
นี่สวยพอดีลบละ
ไปตังกับไปตังขาดซ้ำเนาะ
หมอเขาสิขังเอาเลย ขังคอมันอยู่
เต็มหมดแล้วแต่ลมมันปิวนี่บ่
ลมมันปิวไว้ พอพ่นกันที่มันปิวมันตกนี่ มันเต็มผักเต็มหญ้านี่
เครื่อง
มันสิเต็มรถพร้อมนั้นนี่
เครื่องปั่นเนาะก็ไหม้ได้เนาะ
หมูกองอยู่ไฮ่ลุ่มหัว
อยู่บ่ยากก็กองอยู่แท้เนาะ
เออ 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 เออ
เออ คนน่ะนะ
แง่นแท้
แง่นกับอ้ายกับหมา
แง่นอ้ายบ่เมือบ่
อ้ายบ่เมือบ่
อ่ะ ขนมเจ้านี่อ่ะ
บ่เมือกินข้าว ห้องเมือกินข้าวแน่
มันบ่เมือนะวะ ห้องนะ
มันม่วนนะอยู่พี้
มันบ่เมือนี่ มันมีแต่เผาดีนะ
ม่วน
มาพี้ มาพี้ลูก ไปใช้นะ
ถ้าไปใช้มันขี้หลาบ่นะ
ได้ลูกหรือบ่มานั่นน่ะ ได้ ได้
มาพี้ลูก มาพี้
ได้ร้านมาชื่อนี่ ได้มาได้ดู จักว่าได้นับบ่เลยมันก็พื้นกู มาหน่อย
ว้าย บ่มาย่างจกคุณจกที่ได้ดอกอ่ะ มาหน่อย ว่าบ่มาดอก มื้อนี้มันนอที่บ่มาว่ะ
เอากระเป๋าเขาแห้งเลย
เอากระเปลี่ยนเอาเอ้ย ชื่อว่าชาวหน่วยบ่
เอานี่ เอามาแล้วก็เอาคน เอา
เขาตามมันมั่ง
เสียบเนี่ย
มีตู้ใช้ข้าวลายดอกว่าบ้านให้ชื่อฮอด 40 สอบป่ะ โตป่ะ ชื่อชาวหน่วยหนึ่ง
ชื่อละลายเนาะ ตอนนั้นเนาะ มาใส่เพื่อนตอนนั้นเนาะ
บ่ หยอกว่า
มาใส่เพื่อน เอ้ย ลายอย่างน้ำบ่ลูกบ่ มา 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 ให้ลายให้มาลายตอนนั้น เออ ขอก่อน เอากินก่อน เออ
ก่อนตู้
แพ้เนาะ
แดงมาแต่ใช้บาท
ปลาก็บ่ได้ปลาไม่กิน กินเด้ ตัวปลา ปลา
เอาเลย
เอาสุกข้ามา สุกข้ามจ้ะ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดูก้นนะ เอาทันนะ ย่าง ย่าง
ย่าง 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 ย่าง
กูเริ่มบ่ได้ไปนั่ง
บ่ให้ตู้นั่ง บ่
ให้ตู้นั่งแหละ
อ่ะ ตัวสินั่งบ่ ตัวสินั่งบ่
ให้ตู้นั่งแน่ โอ้ย
นั่งมาจ้ะ อ่ะ ขึ้นมานั่งลูก นั่งขึ้นได้บ่ ลูก เอา นั่งเบิ่ง ดึงไปสิได้ ดึง
คือเราเท่าอยู่ได้ตัวมีเป่าตัวมีได้
ปลายังมันตื่นว่าปลา
มามันดัง ตื่นแล้วแต่ยังบ่ทันมา
เบิดแล้วจัก
ผู้ไปแล้ว ผู้ไปแล้ว ไปเลย
มันน้อยกว่านั้นเนาะ
ไก่บ่ ต้มไก่นะหวานเป็นไง
จะได้ต้มไก่ต้มเป็ดแล้วมื้อนี้เลย อ่า มันถึงหม่องมันละ
อ่ะ ตู้จากันลูก ตู้จากัน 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 ไป เอาเบิ่งตู้ตกตึกปลาเหรอ ปั่นข้าวเห็นไหม ตึกปลาบ่ได้นะวะ หืม
เจ้าอย่าเหยียบน้ำแม้ตึกป่านะ ต้องยืนอยู่เทิงพังพี่ มันตื่นมันก็ไปน้ำแล้วเนาะ <coughs>
ป่าน้ำเน่า
มาแล้วบองโฮมพุ่น
ตายเนาะ
ฮะ
ลงมาตายเนาะ
ตายพุ่นเลย มันก็ปงอยู่จ้ะ
นี่โอ้โหดู ตายแล้ว นี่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  อะ เราตู้ได้ปลาแล้ว
แล้วมันก็สิซื่นอยู่แล้วบ่ล่ะ ตู้ละสิเฮ็ดหัวสวนผักอยู่
จากโอกาส เนาะ
เออ
ต้อง
ว่า ยังตู้เห็นยัง
เห็นบ่ปลานี่ ปลา ปลา ครับ ไปปลาปลาปลา ปลา ปลา ยังนี่ โอ้เห็นปลาเต้นดีใจบ่นี่
ยากยากเนาะ
ยากยาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก่งหัว บ่ เออนี่เพิ่นปั่นข้าวนี่ ตึกปลาลาบปลาปั่นข้าวนะลูก
ที่นี่คนกลุ่มมาได้นี่ว่าเลยมันติดจากนี่ว่า
เออแล้วเป็นติดจากคอนมาเลยเนี่ยเมื่อนั่นนี่ เฮ้ย เออเบิ่งประตูตึกอีกบัดนี้ไป ตู้ตึกอีกบัดนี้สิได้บ่ บ่ทึกตัวนี้ มันบ่เต้นตัวนี้ มันอยู่หิมบุญป่า เนาะ อ่ะยืนมายืนมาอ่ะ
ว่า
เบิ่งปลานี่
ปักปล่อยเนี่ยเนาะ ว่า
เห็นบ่
ใช่
นี่ดิ
คุณอ่ะ
กูละถืออยู่
โอ้ใหญ่มากเลยสบายดี
ตัวพอเลยจักเนาะ แต่งตัว
ดับตู้มาดับตู้มาดับตู้ ดึกลงน้ำพวกหมังหอยค่ะ มันสิทางพูดมาใส่เฮาแล้วบัดนี้
ไปเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อ
อู้ หลายแท้นี่ บาด บาด มึงแน่ผู้ตู้เอาเลยพุ่นนะ
นี่ นี่ นี่
เอากระถางใช้ลูก กระถางใช้
เต้นพวกจะขี้ตม เมื่อแล้วบัดนี้ จะได้คนมาได้นี่
ป้า ประตูตึก นี่ อันนี้คือปลาเจ็ดแหลม อันนี้คือปลานิล บ่พอปลาหยัง พอปลาขาวมัน ปล่อยแค่ตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยวไปเลย
ไปไป ผู้คนปั้นนะ ผู้ค้อนนะ ผู้ อ้าว หมากหุ่งนั่นนี่ปิดแล้วบ่นะ
โค้งปะ
โค้งให้โค้งคือเก่าแล้ว
เอ้า ควันมัน
โค้ง โค้ง
<laughs> นี่แกงหน่อไม้กะ โอ้ย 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 โดย ผู้ให้น้ำงัวผู้
ให้งัวบ่ โอ้ ให้น้ำมันไหลแล้ว
อู้ มึงแน่เฮือนไปตู้อะ โอเป็นตาอยู่ว่า สวนผักไปตู้มูลเบิด อ่ะ ก็ได้สอบหนึ่ง สอบที่สอง เครื่องมันบ่ดังแฮงปานใดเลยพี่น้องเอ้ย บางเจ้านี่ดังแฮง บึบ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 ได้นี่เนาะ คอนคอน <laughs> ไผมา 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 โอ้ แง่น บอกมันเมือเฮือนแน่เฮ้ย ບອກເມືອເຮືອນແນ່. ເອີ ບອກໄອ້ຕູ້ນະ ເມືອເຮືອນແນ່ ໂອນະ ເມືອເຮືອນແນ່ຈ້ະ. ກ່ອນ.
ໄປໆ ເມືອແລ້ວບໍ່?
ເມືອແລ້ວບໍ່?
ຕົ້ມປາບໍ່? ນ້ຳຕົ້ມບໍ່?
ເອີ ບໍ່ຖ້າກິນບໍ່?
ຕົ້ມນີ້ແຫຼະ ແຕ່ກະປານີ້ແຫຼະ ກິນເນາະ. ຕ້ອງລາບເອົາປາ. ບໍ່ ລາບເອົາຜັກ.
ໃຊ່ລູກ ບຸ້ມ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  ບໍ່ລູກບໍ່? ບ່ອນນອນໃນຕູ້ມີແຕ່ເຟືອງ.
ເອີ ໄປ ໄປ ໄປ.
ໂຕໂຕນີ້
ເອົາ ພໍໄປແລ້ວລູກ.
ເຂີນ.
ໄປ ໄປແລ້ວ.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ປ້າປ້າ ໄປພໍ່ບຸນດູ ບາຍບາຍ. ເມືອແລ້ວ.
ໃຊ່ວ່າຕົງຕິດໜ້າຜາກ.
ໄປເບິ່ງພໍ່ຕູ້ຕຶກປາ ເບິ່ງພໍ່ຕູ້ຕຶກປາແລະຂີ້ຕົມ.
ໃນອ້າຍບ້ານປັ່ນເຂົ້າ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເຂົ້າ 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 ເຂົ້າ
ເຂົ້າ ພໍ່ຕູ້ປັ່ນເຂົ້າ ເວົ້າດູລູກ ພໍ່ຕູ້ປັ່ນເຂົ້າ. ເອີ ປັ່ນເຂົ້າ ປ້າລຸງເອີຍ ເວົ້າຢູ່ ປັ່ນເຂົ້າ. ແນ່ມຶງພໍ່ນະ ຜູ້ພໍ່ຈະເມືອ ບາຍບາຍໄດ້ໄໝ ບາຍບາຍໄດ້ໄໝ. ໄປແລ້ວ ປ້າໄປແລ້ວ. ເອີ ໄປເບິ່ງ ເຫັນບໍ່ ໄອ້ບ້ານປັ່ນນະ ປັ່ນຮອບນີ້ກໍຄືແລ້ວເບິດເລີຍບາດນີ້. ມາ ດຽວມາເບິ່ງເນາະວ່າຊິໄດ້ຈັກສອບ ປ້າລຸງເອີຍ. ເຮຍໄດ້ຜູ້ເຊົ້ານີ້ໄດ້ ລົງໄປຊື້ກະເປົາຄາວດຽວ ເກີບເຮຍ.
ຈ້າ.
ນັ່ງເບິ່ງລູກ ນັ່ງເບິ່ງ ນັ່ງເບິ່ງ. ເອົາ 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 ເປັນຫຍັງນະ? ໃໝ່ເອີຍ ພາອຸ້ມນະ. ອ່ະ ນັ່ງໄວ້ ມານັ່ງໄປ. ອ່ະ ນັ່ງລົງດີໆ. ໃຊ້ຜູ້ໃດໄປເບິ່ງໄວ້ ເບິ່ງໃຊ້ລົດໃຫຍ່ບຸນໆນະ. ເຫັນບໍ່ ລົດໃຫຍ່ບຸນໆນະ ເຫັນບໍ່ລູກ? ອີຫຼ້າແທ້ມັກເບິ່ງນະ ບຸນໆ ບໍ່ລູກບໍ່? ອູ້ ບຸນໆ ເອີ ບຸນໆ ເອີ ລົດປັ່ນເຂົ້າ ບຸນໆ ລູກ ເອີ ປັ່ນເຂົ້າ ປັ່ນເຂົ້າໃຜ? ປັ່ນເຂົ້າຕູ້ ລົດປັ່ນເຂົ້າຕູ້.
ບຶນບຶນ ບ່າວຢູ່ດອກ ບຶນບຶນ. ເອີ ໃຫ້ພາເບິ່ງ ແລ້ວກໍເບິ່ງຢູ່. ໂອ້ ເທິງຖຽງມີແຕ່ຂີ້ຝຸ່ນ. ໃສ ເຫັນບໍ່ລົດນະ? ຮະ? ເອີ ໄດ້ເບິ່ງສົມໃຈວ່າບໍ່ນີ້? ຮະ.
ໄອ້ນີ້ ໄອ້ນີ້ ໄອ້ນີ້
ເຟືອງປັກກົ້ນນະຄະ. ເບິ່ງຫົວປອກເດີ.
ເຮີ້ຍ
ຢາກເບິ່ງນະ.
ຢາກຍ່າງໄໝ?
ເມືອແລ້ວ ແລ້ວພາໄປວັດເດ້ ວັດປ່າ ເຈົ້າທອດກະ ທອດກະຖິນບໍ? ສວຍເອົາໄປຢູ່.
ມາໃສ່ເກີບກ່ອນມາ.
ໄປໃສລູກ? ເອີ ໄປໃສ່ເກີບລູກ ໄປພານະ ໃສ່ເກີບແມ່. ໂອ້ ລົດນະລູກ ລົດນະ ເບິ່ງມັນມື້ລົດມື້ນີ້ນະ. ເອີ ນັ່ງເບິ່ງນອນເບິ່ງລົດມື້ນີ້ນະ.
ເຄີຍເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່?
ບໍ່ ເອົາໄວ້ລູກ ເມັດເຂົ້ານະ.
ເອົານ້ຳມາປັ້ນກ່ອນ.
ບາຍບາຍໃຜນະ? ຮະ? ໄກ່ ແມ່ນບໍ່? ໄກ່ປາດສະໜາບໍ່ຕອນ? ເອີ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ ນັ່ງເບິ່ງ ນັ່ງເບິ່ງ ລູກຢາກເບິ່ງໄດ້ ຢາກພາມາເບິ່ງນີ້ນະ. ຂີ້ຕົມ <laughs> ຂີ້ຕົມຕິດລະພາກ. ເບິ່ງປາ ເບິ່ງປານຳພໍ່ຕູ້ ເອົາວະ. ຫຍັງວ່າຄົບລະພາກໄອ້ລູກ? ບໍ່ມີຕຸ່ມແດງໆນຳເດ້. ນີ້ກໍ ເອີ ນັ່ງເບິ່ງ ນັ່ງເບິ່ງນະ ນະ. ໂອ້ ບຸນໆແລ້ວນັ້ນນະ. ທຸຈ້າ ຈ້າກ່ອນ ຈ້າງາມ ຊ່ຳຢາກເບິ່ງນະ.
ຈ້າແບບນີ້ ຈ້າແບບນີ້.
ພຸ້ນນະ ລະບ່າວເຮັດແລ້ວ ພຸ້ນນະ ລະບ່າວເຮັດແລ້ວ. ແອນ ແອນ ນະ ລະບ່າວລາວເຮັດຫຍັງນະ ລະບ່າວລາວເຮັດຫຍັງນະ? ບາດເພິ່ນເອົາໃຫ້ເຮົານີ້ ຕ້ອງໃຫ້ເຮົາຈ້າ ບາດເຮົາໃຫ້ເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນບໍ່ຈ້າ.
ขนาดไก่ล่ะน่ะ ไก่เตี้ยล่ะ เห็นบ่ ตอกตอกตอก
ไปเป็นย่าง ไปไล่ไก่ไป
มัว จุกจุกไปพา จุกจุกไปพา มัว
พาย่างก่อนนะ
โอ้ย ปัดออกรถนี่เนาะ ตกไปลูก บ่ลง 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 มาแน่ มาแน่ ขี้ดินนะ ไป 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 นั่งก่อน นั่งก่อน เดี๋ยวจังไป เจ้าฮู้แล้ว เจ้าเราเว้าอยู่ แยงห่อเมียนอยู่เลย ฮะ เด้ โอ้โห แต่นั่นน่ะ เจ้าของรถนั่นน่ะ เขาถาวรน่ะ เราจักอยู่ เออ ระวังเขาเจ้าเด้อ ระวัง ถอดให้ยังเกิบนะ ลงไปหาฮ้านเบาเวียดบ่เห็น ช่องรถจามเนาะ เออ แต่มันแน่มันเหี่ยอยู่ในรถบ่อนพรผู้ใด หาอยู่ ดีใจอยู่ เย่เย่ ได้เมืองรถดี เย่เย่ เย่เย่เย่อยู่ เย่เย่เย่ เดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวมาป้อนก่อนเด้อ โอเคจ้ะ แม่จ่อยก็จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าอีกเนาะ คลิปนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี เออ